ช่วงที่สองของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ วันนี้สำหรับท่านที่ทราบลัคนาราศีของตัวเองแล้วก็คงจะสามารถที่จะประกอบการฟังไปได้เลย แต่ว่าท่านที่ยังไม่ทราบก็สามารถที่จะไปฟังรายการของวันนี้ย้อนหลังได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เอ็น เอ เอ เอ็น โอ เอ็น จี ดอท คอม นะคะ ฝากวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดของท่านไว้ค่ะ แล้วก็ทีมงานก็จะผูกดวงบอกลัคนากลับไปให้ค่ะ ตอนนี้ผู้ที่มีลัคนาอยู่แล้วก็รับฟังได้เลยค่ะ
เราเริ่มต้นตั้งแต่ลัคนาราศีทวารเลยนะคะ ลัคนาราศีเมษนะคะ คนที่มีลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีภพพันธุมีตัวเองเนี่ยนะคะอยู่ในราศีเมษนะก็คือลัคนาราศีเมษราศีทวารแล้วก็จะมีภพพันธุภพปัตตนินะคะแล้วก็ภพกัมมะอยู่ที่ราศีทวารทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ราศีเมษเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบที่จะวางแผนงานในการที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสำเร็จ มีงาน มีแผน มีโครงการทุกอย่างนะแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยมักจะได้หุ้นส่วน มักจะมีหุ้นส่วนนะถ้าผู้ครองนี้ไม่ต้องพูดถึงมีแน่นอนนะคะ คือชีวิตจะมีคนมาชอบมาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะ คือชีวิตจะผูกพันในเรื่องของพันธุ ในเรื่องของกรรมะ แล้วก็ในเรื่องของปัตตนิ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในความเป็นจริงแล้วจะเป็นคนที่หาตังค์ได้เก่ง
อืม
นะคะ คิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหาตังค์ได้เก่งเพราะว่ามีภพกระดุมพระ แล้วก็ภพปุตตะอยู่ในสถิระราศี ซึ่งมีความหมายถึงการลงทุนนะเป็นคนที่ชีวิตผูกพันกับการสร้างรากฐาน ซึ่งแน่นอนสามารถที่หาตังค์ได้เก่ง มีการเก่งการได้ล่วงหน้า มีความสำเร็จนะคะและข้อสำคัญเนี่ยผลประโยชน์แบ่งปัน คือเป็นคนที่สามารถทำการได้สำเร็จจนกระทั่งมีปันผลเกิดต่างๆ แล้วก็ทั้งมีได้รับมรดกด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยพื้นนิสัยเป็นอย่างนี้ ซึ่งมรดกเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเราไปทำบริษัทให้กับเจ้านาย เจ้านายยกบริษัทให้หลายคนนะราศีเมษที่รู้จัก
อื ม
นะคะ
ค่ะ
คือหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปรับทำเขาจนดีแล้วเราสามารถที่แตกแยกเป็นอีกบริษัทหนึ่งก็เป็นมรดกแบ่งปันเหมือนกัน
อืม ค่ะ
อันนี้ยังไม่ต้องดูดวงดาวอย่างอื่นนะดูพื้นของเรียกว่ารหัสชีวิตของผู้ที่มีลัคนาราศีนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สถิระราศีจะตรงกับภพลาภอีกด้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์ คนราศีเมษเนี่ย คือเราดูดวงเมืองกันแล้วกันนะคะ คือคือฆ่าไม่ตาย
อืม
ล้มลุกคลุกคลาน คือจะล้มลุกคลุกคลาน
ค่ะ
ดวงดาวจะแย่ในดวงชะตายังไง ก็เป็นคนขยันหาตังค์
อืม
เป็นคนที่คิดการเรื่องลงทุน เป็นคนที่ขยันจนเกิดผู้ใหญ่เมตตาและสามารถแยกกิจการออกไปตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมาก มีมาอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วคู่ครองไม่ต้องพูดถึงจะมีต้องมีเหตุว่าจะเลือกหรือไม่เลือกนะก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่มีลัคนาราศีเมษเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้เป็นหลักนะคะข้อเสียของราศีเมษก็คือสหัชชะเนี่ยจะอยู่ในภพที่ราศีที่สาม เพื่อนเนี่ยไม่ได้คบกันยาวนานตลอดชีวิต
อืม
นะเหมือนกับว่าโอ้เรามีเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนแท้เพื่อนตายเอามาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยไม่มี คือเพื่อนมีได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือข้อเสียที่ว่าบางทีเนี่ยเพื่อนก็อาจจะถูกลืมไป
อืม
และอันที่สองคือว่ายืมให้เพื่อนยืมเงินแล้วหายไปเลย
ค่ะ อืม
ไม่มีโอกาสนะสัจชะอยู่ราศีชั้นที่สาม
ค่ะ
แล้วก็จะมีภพอริคือราศีชั้นที่สามจะมีปัญหามากในเรื่องของคือจะต้องแบกภาระในเรื่องของหนี้ หาตังเก่งก็จริงแล้วหมุนเงินด้วย
อืม
เพราะนั้นก็จะมีเพราะว่ารหัสชีวิตต้องระวังเรื่องการกู้หนี้
ค่ะ อืมแล้วก็
คืออย่ากู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดถึงก็คล้ายๆกับดวงเมืองเราเหมือนกันนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะไม่งั้นก็จะเข้าแบบมาเดี๋ยวก็คือเขาเรียก <laughs> ติด ไอ เอ็ม เอฟ หนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้หนี้เยอะแล้วราศีที่สามอีกอันนึงก็คือภพสุภะ
<chuckles> ค่ะ
คือตำแหน่งเนี่ยที่จะได้คือเหมาะที่จะทำกิจการตัวเองแล้วก็อาจจะแยกไปหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดจะรับราชการแล้วเนี่ย เป็นคนที่ไม่ใช่คน จะไปวิ่งเต้นเพื่อตำแหน่งของตัวเอง
อืม ค่ะ
นะคือหมายว่า ถ้ามีคู่แข่งขันนะเราเป็นที่สองเสมอ
อืม
สุภาพหมายถึงการสอบตั้งแต่เรียนนะสอบก็ต้องครั้งที่สอง
ค่ะ
แต่จะมีโชคลาภจากการที่ที่ได้ครั้งที่สองเพราะว่าสุภาพเป็นภพที่ดี
อืม
นะจะเป็นตำแหน่งจะงอกงามอะไรเนี่ยก็ต้องเป็นครั้งที่สองอยู่เสมอเลยนะคะส่วนภพอันที่สามคือภพวินาศภพวินาศเนี่ยหมายถึงอะไรก็ตามที่มันเสียหายหรือเร้นลับชีวิตที่เร้นลับบุคคลที่ราศีเมษเนี่ยภพวินาศจะอยู่ในราศีชั้นที่สามก็หมายความว่าความลับไม่ค่อยเป็นความลับเท่าไหร่คือถ้าเรามีความลับอยู่ สองสาม เรื่องมีเยอะแยะไปหมดน่ะ ย่อมต้องมีสักสามเรื่องที่เปิดเผย ที่มีคนมาขุดคุยเพราะฉะนั้นคนชาวราศีเมษไม่ควรจะมีความลับหรือมีอะไรที่ปิดบังเพราะมันมีโอกาสที่จะถูกขุดคุยค่อนข้างมาก เนี่ยเป็นเรื่องชาวราศีเมษคือเป็นรหัสพื้นโดยที่ยังไม่ต้องดูดวงดาวเลยเอาแค่ว่ามันตรงกับราศีอะไรเท่านั้นสำหรับคนที่มีลัคนาราศีที่สองคือราศีพฤษภราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีชั้นที่สองอยู่แล้วนะก็จะไปสัมพันธ์กับภพพันธุที่เป็นราศีสถิระเหมือนกันนะคะแล้วก็ไปสัมพันธ์กับภพปัตตนินะคนราศีพฤษภช่วงนี้ต้องระวังนะทั้งอังคารพักทั้งอังคารใกล้โลกเนี่ยนะคะคือกับคู่ครองเนี่ยอาจจะแบบมีแตกมีวีนมีทะเลาะมีคุยกันไม่รู้เรื่องอันนี้นอกเรื่องนะคะ เอาเป็นว่าถ้าราศีพฤษภเนี่ยที่เป็น
<chuckles>
ราศี เดียวกับตัวเองเนี่ยนะคะคือจะเป็นเรื่องของรากฐาน คู่ครอง แล้วก็เป็นเรื่องของกรรมะหน้าที่การงานอย่างที่พูดไปแล้วนะคะสี่ราศีตัวเองเนี่ยน่ะจะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับในเรื่องของการทำงาน นะเรื่อง คู่ครองคู่แข่งขันแล้วก็ในขณะเดียวกันคือการสร้างรากฐานหรือวางแผนแต่ในชีวิตเนี่ยสิ่งที่ จะต้องวิ่งเต้นจะต้องมาเผชิญจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะเหน็ดเหนื่อยกับการเก็บปิดบังความลับนะเพราะวินาศเนี่ยคือเหมือนกับว่าอย่างรถไฟชนกันก็ถือว่าวินาศ
อืม
นะคือปิดบังความลับให้คนอื่นแม้กระทั่งตัวเองเพราะมันอยู่ในภพวิ่งเต้นแล้วเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนฝูงคือจะต้องวิ่งเต้นชีวิตเนี่ยจะเหนื่อยกับเพื่อนมากที่สุดเลย
อืม
เพราะว่าพบเพื่อนฝูงอยู่ในราศีที่วิ่งเต้น
ค่ะ
นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยความเจริญในชีวิตก็ต้องเหน็ดเหนื่อยคือจะดำเนินอาชีพที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคือจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ วิ่งเต้นกับสิ่งเหล่านี้นะคะนอกจากนี้แล้วก็จะเป็นคนที่ให้ระวังเรื่องหนี้สินในการใช้เงินเกินตัวเนี่ยกับเรื่องเพื่อนนี่แหละเหน็ดเหนื่อยเรื่องเพื่อนเราจะวิ่งเต้น เกี่ยวกับเรื่องนี้นะวิ่งเต้นเรื่องเพื่อนเรื่องการปิดบังความลับแล้วก็จะเหน็ดเหนื่อยกับในเรื่องของการสร้างความเจริญให้กับตัวเองเพราะเหมือนกับต้องลากคนไปทั้งกลุ่มด้วย
อืม อืม
นี่เป็นชีวิตของชาวราศีพฤษภนะฮะส่วนที่ว่าราศีชั้นที่สามเนี่ยตรงกับภพกระดุมพระคือได้อะไรเนี่ยไม่คุ้มเหนื่อยเลยรู้สึกมันเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยได้ความพึงพอใจได้ความสุขแต่มันเหนื่อยทรัพย์จะได้น้อยนะคะนอกจากจะทรัพย์แล้วเนี่ยความสุขก็เหมือนกันนะเพราะปุตตะเนี่ยจะอยู่ในราศีชั้นที่สามและอาจจะไม่มีบุตรคนราศีพฤษภเนี่ยมักจะผิดหวังในเรื่องบุตรพูดง่ายๆราศีชั้นที่สามเนี่ยมันจะแปลมันจะมีความหมายถึงความผิดหวัง
ค่ะ ค่ะ
นะหรือภพมรณะคือการพลัดพรากนะคือมักจะคือจะรักชอบใครอะไรต่ออะไรอยู่ใกล้ๆกันมากไม่ค่อยดีพลัดพรากดีกว่าอะไรทำนองนี้นะคะหรือแม้กระทั่งลาภผลเนี่ยที่อยู่ในราศีชั้นที่สามก็จะเป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็วชาวราศีพฤษภนะรักง่ายหน่ายเร็วนะคะแต่ว่าทุ่มเทให้เพื่อนมากกว่านั้นใครจะมาเป็นแฟนชาวราศีพฤษภทำตัวเป็นเพื่อนจะยั่งยืนนะเพราะชีวิตจะผูกพันอันนี้เป็นเรื่องชาวราศีพฤษภ
อืม อืม ค่ะ
นะคะคือจะหนักจะเบาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับดาวบาปเคราะห์หรือสุภเคราะห์ที่สถิตอยู่ในดวงชะตาอันนี้คือเป็นรหัสชีวิตชีวิตหรือพื้นดวงของชาวราศีพฤษภเราคงได้สัปดาห์ละสามราศีนะคะ
<chuckles>
หรือไม่ก็คราวหน้าก็ได้หกราศี
ค่ะ
คราวนี้จะมาราศีเมถุนซึ่งเป็นราศีชั้นที่สามชาวเมถุนเนี่ยนะต้องมีคู่คิดมีเพื่อนที่แน่นอนนะแล้วเมถุนเนี่ยจะผูกพันกับราศีกันต้องเป็นคนที่ใช้ฝีมือตนเองในการที่จะทำอะไรแล้วก็เหมือนกับเราพับกระดาษครั้งที่หนึ่งทิ้งไปก่อนครั้งที่สองก็ใช้ได้คือเป็นคนที่ต้องใช้ฝีมือตัวเองแล้วก็ทดลองเราถึงจะได้ผลจากนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องที่ตรงกันข้ามกับราศีเมถุนก็คือราศีธนูก็คือภพปัตตนินะซึ่งเป็นราศีชั้นที่สามอาจจะไม่มีคู่ครองเลยคือไม่ถูกใจนะหรือว่าอาจจะต้องพบเป็นคนที่สองคนที่สามอาจจะเป็นคู่ที่แท้จริงและอาจจะมีเพื่อนเยอะแยะไปหมดก็ได้หรือไม่มีคู่ครองเลยก็ได้และราศีชั้นที่สามอีกอันหนึ่งนอกเหนือจากภพปัตตนิภพกัมมะการงานอยู่ไม่เป็นที่นะก็จะผูกพันกันในเรื่องของหน้าที่การงานที่วิ่งไปวิ่งมาเช่นเป็นเซลล์ซื้อมาขายไปนะคือไม่ใช่ปักหลักอยู่กับที่อย่างทำเสริมสวยราชการอะไรเงี้ยชาวราศีเมถุนคือค่อนข้างที่คือจะต้องเลือกนะคะคือจะรับราชการก็ต้องเลือกที่มันจะต้องเดินทางบ่อยๆไปนู่นไปนี่เปลี่ยนสถานที่บ่อยๆจึงจะถูกหลักๆของชาวราศีเมถุนคือเปลี่ยนสถานที่บ่อยๆเปลี่ยนอะไรบ่อยๆกับชีวิตประจำวันอย่าจำเจเดินทางบ่อยมีเพื่อนมีคู่คิดเสมอในการที่จะทำอะไรแต่เป็นคนที่มีทรัพย์ที่มั่นคงเพราะว่าเรือนทรัพย์จะอยู่ในราศีชั้นที่หนึ่งคือราศีกรกฎทรัพย์เนี่ยจะหาได้แล้วก็มั่นคงเก็บทรัพย์ได้อยู่คือสามารถเก็บทรัพย์สร้างรากฐานสร้างบ้านเรือนได้เพราะว่าภพพันธุจะตรงกับราศีทวารด้วยนะหมายว่าได้บ้านเรือนเป็นหลักเป็นฐานแต่ถ้าเกิดเป็นบาปเคราะห์ก็อาจจะมีอุปสรรคหน่อยถ้าเป็นสุภเคราะห์สถิตอยู่ก็ได้ง่ายจะได้เร็วกว่ากว่าคนอื่นนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะคือเรื่องมรดกอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติมีพี่น้องสี่คนเราได้มากที่สุดเพราะภพมรณะของเราไปตรงกับราศีทวาร
อืม ค่ะ
น่าจะได้มากที่สุดภพลาภะก็ตรงกับราศีทวารก็คือเรื่องลาภผลทรัพย์สินนั่นจะพูดไปแล้วในจำนวนราศีทั้งหมดถ้าจะโชคดีจริงๆคือเมถุน
อืม
คือหาได้
ค่ะ
คือพยายามเท่าไหร่ก็หาได้เท่านั้นและยังเก็บเงินได้อีกด้วยแต่สิ่งที่จะต้องระวังชาวราศีเมถุนก็คือเรื่องสถิระเนี่ยคือราศีเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเพราะสถิระราศีมันตรงกับภพวินาศคือความหายนะความวิบัตินะที่เกิดจากเพื่อนไม่เอาเงินมาใช้อันนี้จะเจอแน่นอน
อืม อืม
นะคะแล้วก็เรื่องการลงทุนคิดก่อน
ค่ะ
คือชาวราศีเมถุนมักจะสืบทอดแต่ถ้าเกิดเริ่มต้นลงทุนใหม่เนี่ยต้องคิดให้ดีต้องมีที่ปรึกษา
อืม
ถ้าไม่งั้นน่ะจะมีปัญหาอันนี้คือรหัสชีวิตของเขาเลยนะคะ
ค่ะ คือส่วนใหญ่ถ้าทำกงสีอยู่แล้วก็น่าจะดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าฟันฝ่าอุปสรรคมีความตั้งใจที่จะทำงานเนี่ยชาวราศีเมถุนก็สามารถที่จะทำประสบผลสำเร็จได้
วันนี้ก็ได้ไป สาม ราศี คิดว่าสัปดาห์หน้าก็คงจะได้อีก หก ราศีนะคะ ฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เอ็น เอ เอ เอ็น โอ เอ็น จี ดอท คอม ค่ะ อย่าลืมไปฝากเข้าไป contact us นะคะ แล้วก็ฝากวันเดือนปีเวลาเกิดไว้ค่ะ สถานที่เกิดด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีการบวกลบองศาด้วย เกิดจังหวัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝากไว้ด้วย แล้วก็ทีมงานจะบอกลัคนาราศีไปเพื่อที่จะได้นำมาใช้ประกอบการฟังค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ